การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จยินดีต้อนรับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ สถานที่เข้าถึงง่าย ด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางและป้ายบอกจุดบริการที่ชัดเจน เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดบริการมีการออกแบบผังงานและขั้นตอนการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ มีจุดแรกรับ พร้อมบริการลูกค้าด้วยความเป็นธรรมด้วยระบบคิว จุดให้บริการมีแสงสว่างที่เพียงพอ พื้นที่ใช้สอยสะอาดและสะดวกในการเอื้อมจับ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อให้เห็นชัดเจน มีจุดประเมินความพึงพอใจที่ง่ายและทันสมัย ตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า จุดสำคัญหรือจุดอันตราย มีสัญลักษณ์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน มีห้องน้ำแยกชายหญิง บุคคลพิเศษ ที่สะอาดถูกสุขลักษณะ กำหนดเขตปลอดบุหรี่ และแยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม การประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ ได้จัดภูมิทัศน์ที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เรามีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวคิด Zero Waste นอกจากนี้เรายังมีการลดใช้พลังงานภายในสำนักงาน พร้อมติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยให้แสงสว่างอย่างต่อเนื่อง และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วย เพื่อให้การออกแบบการให้บริการได้อย่างตรงจุด เรามีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ด้วยชุดคำถามที่ครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ ในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ พร้อมวิเคราะห์ผลสำรวจเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เพื่อเป็นการปรับปรุงการให้บริการ เรามีการติดตามปัญหา การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำมาปรับปรุง และให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและเป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ มีการรายงานผลเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง ด้านกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน กพ.สาขาสมเด็จ มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ขั้นตอน กระบวนการ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมถึงระบบการติดตามความคืบหน้า ด้วยระบบ พี ดับเบิลยู เอ Smart หนึ่งหกหกสอง พร้อมติดตามผลความพึงพอใจการให้บริการด้วยระบบ feedback และทุกข้อร้องเรียนสามารถยุติได้ร้อยละ เก้า สิบเก้าจุดหกเจ็ด นอกจากนี้เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหา และออกแบบนวัตกรรม พี ดับเบิลยู เอ Water เพื่อใช้ในการติดตามปัญหาแรงดันน้ำ และแก้ไขปัญหาน้ำประปาไหลอ่อนอย่างยั่งยืน เรามีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายนอก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าได้แก่ นำระบบสมาร์ทการ์ดของกรมการปกครอง มาใช้ลดความซ้ำซ้อนและการผิดพลาดในการกรอกเอกสาร การอัปเดตข้อมูล สิทธิประโยชน์ลดหย่อนค่าน้ำ ของทหารผ่านศึก ที่เจ้าตัวไม่ต้องมาแสดงตัว ณ จุดบริการ การขอใช้ไฟฟ้าผ่านเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค และความร่วมมืออื่นๆ กับหน่วยงานในท้องถิ่นอย่างมากมาย สำหรับในกรณีที่เกิดภาวะวิกฤต หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ เราได้มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน พร้อมสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน และสื่อสารไปยังผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ เรามีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีอัตรากำลังที่เพียงพอ และให้บริการอย่างไม่หยุดชะงัก และเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพและทักษะของบุคลากร เราได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรม ระดมสมอง และลงพื้นที่ศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง สู่ความพึงพอใจของผู้รับบริการสูงสุด อีกทั้งบุคลากรของหน่วยงานยังมีทักษะในการให้บริการที่ดี มีการบริการเชิงรุกอีกหลายโครงการ เช่น ออกหน่วยบริการเติมใจให้กัน บริการน้ำดื่มสะอาดในเทศกาลต่างๆ ตรวจสอบคุณภาพน้ำในโรงเรียน และให้คำแนะนำระบบผลิตน้ำประปาของอบท.เป็นต้น ด้านเทคโนโลยี เรามีระบบจัดเก็บข้อมูลและระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย เช่น ระบบสารสนเทศลูกค้า ซี ไอ เอส ระบบการจัดการข้อมูลสารสนเทศ ซี ไอ เอส Support ระบบสารสนเทศด้านการผลิตน้ำ และระบบบริหารจัดการแรงดันน้ำ ดีมาม่า เป็นต้น เราได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนาให้เกิดผลในการปรับปรุงบริการสาธารณะ สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการได้อย่างมีคุณภาพ เราได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจหลากหลายช่องทาง ได้แก่ สำรวจความพึงพอใจหน้าเคาน์เตอร์ สำรวจข้อมูลป้อนกลับจากลูกค้า หรือ feedback และการจัดเก็บข้อมูลจากหน่วยงานภายนอก ได้แก่ สถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยคำนวณหากลุ่มตัวอย่างตามหลักสถิติสากล ทาโร่ยามาเน่ ซึ่งมีความครอบคลุมและเพียงพอ และมีคะแนนความพึงพอใจทุกช่องทางเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบ สามจุดสี่สี่ ด้านช่องทางการให้บริการ เรามีช่องทางการให้บริการมากกว่า สาม ช่องทาง เช่น เคาน์เตอร์ให้บริการณสำนักงาน แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ การชำระผ่านบัญชีธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสเป็นต้น พร้อมเข้าถึงผู้รับบริการด้วยบริการเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง สำหรับช่องทางการให้บริการผ่านระบบออนไลน์ เรามีผู้ใช้บริการเกินกว่าครึ่งของลูกค้าทั้งหมดอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปดสอง เพื่อเป็นการยกระดับในการให้บริการ เราได้พัฒนาทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ มุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ เช่น การปรับปรุงสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อผู้รับบริการทุกเพศ ทุกวัย มีจุด One Stop Service จัดให้มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารภาครัฐ นอกจากนี้ยังมีรางวัลที่แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นของสาขา เช่น รางวัลรองชนะเลิศกปภสาขาดีเด่นกลุ่มสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านการรับรองมาตรฐาน น้ำประปาสะอาดได้มาตรฐานจากกรมอนามัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบรับรองโครงการน้ำประปาดื่มได้แม่ข่ายสมเด็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบรับรองโรงงานสีขาวระดับหนึ่ง และนี่คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมเด็จ มุ่งให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจจากผู้รับบริการอย่างสูงสุด